สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลุงตั้มนะครับคลิปนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับการใช้ PowerPoint ในการออกแบบกราฟิกนะครับ เรามาดูนะครับว่า PowerPoint จะออกแบบกราฟิกเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเริ่ม <laughs> เริ่มนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเคนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับผมก็ ไปเอา สิ่งที่เราจะทำนะครับ อ่าผมจะทำวันนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับการทำตัวนี้นะครับ กราฟิก ตัวนี้ นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะ ทำจากด้านในนี้ก่อนนะครับออกไล่ไล่ออกไปด้านนอกนะครับเราก็จะวาดด้านในนี้ก่อนนะครับผมก็จะวาดสี่เหลี่ยม อ่าขึ้นมาก่อน ปั๊บเรียบร้อยนะฮะ ผมก็จะ ทำการ ไปที่ fill เราจะ เอาแต่เส้นนะครับเราจะไม่เอาด้านในนะฮะผมก็ปิดด้านในซะอ่าเราจะได้เส้นมาละหนึ่งเส้นตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับไม่เห็นนะครับผมก็ลองเพิ่มดู ปึ๊บ อ่าอันนี้คือเส้นของผมที่วาดมาอันนี้คือด้านในตัวนี้ฮะ ต่อไปผมก็จะวาดเส้น ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ไปใช้คำสั่งวงกลมขึ้นมา โอเคนะครับ ปึ๊บ อ่าผมจะไม่เอาเส้นด้านในนะครับผมก็ปิดมันซะ จากนั้นใช้คำสั่งคลิกขวานะครับ ไปที่ edit point และ จากนั้นไปเพิ่ม point คลิกขวา add point เข้าไป ผมก็ ใช้คำสั่งดัด นะครับจะมีขาขึ้นมา เราก็ดัดไปตามที่ เราต้องการเลยนะครับ ตามตัวอย่างนะฮะ อ่าก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็ค่อยๆดัดไปนะครับ อ่า ปั๊บ อ่ะ เราได้เส้นหนึ่งอันที่หนึ่งมาแล้วนะครับต่อไปก็เหมือนกันนะครับไอ้เส้นด้านนอกนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับว่า เดี๋ยวเราจะมีวิธีให้มันหายไปนะครับ ดัดอีกทีนึง ให้มันเหมือนตัวอย่างนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปผมก็วาด วงกลมขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิม ปิด ฟิลไป คลิกขวาตรงเส้นนะครับใช้ edit point นะครับ ปึ๊บ เพิ่ม point นะครับ add point เข้าไป ปึ๊บอ่ะซูมเข้ามาดูกด Ctrl นะครับ แล้วก็ scroll เมาส์เข้าไป Ctrl scroll เมาส์เข้าไปนะฮะนี่การซูมนะครับ อ่าก็ทำการดัดเลยนะครับ ปั๊บ ไอ้เส้นตัวนี้นะสามารถเพิ่ม point เข้าไปนะครับคลิกให้โดนตรงเส้นนะครับแล้วก็สามารถ เพิ่ม point เข้าไป มันจะดูสมจริงขึ้นนะครับ ปึ๊บ ดัดเข้าโค้ง ปั๊บ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะ จัดมัน ให้มัน เข้ามาใกล้กับชิ้นงานหน่อยนะครับ อ่าก็จะเพี้ยนนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ่ะ จัดให้มันดูดีขึ้นมาก็ได้นะครับปึ๊บ ให้มันอยู่ใน กรอบของชิ้นงานนี้ใกล้ๆกับชิ้นงานนะครับ ปึ๊บ อ่ะตอนนี้เราได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่ะต่อไปชี้ตัวนี้โค้งตัวนี้นะครับ ผมก็วาดวงกลมขึ้นมา เล็กๆก็ได้นะครับให้มันอยู่ใต้ชิ้นงาน จากนั้นก็เราไม่เอาเส้นด้านในนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ ตรงเส้นก่อนนะครับคลิกขวานะครับ edit point นะครับ ก็ดัดไป อาจจะเพิ่ม point เราต้องเอาเมาส์ ไปคลิกตรงโดนให้เส้นนะครับคลิกขวานะครับ add point เข้าไปนะ ปึ๊บ add point ตัวนี้อีกอันหนึ่งปึ๊บ เราก็จะได้ความโค้ง ดัดให้โค้งตามตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เราเพิ่มเราก็เพิ่ม โค้งขึ้นมาได้อีกอันหนึ่งนะครับ add point ปึ๊บ อ่า หรือ point ตัวนี้นะฮะ เราเอามาเข้าใกล้ๆก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อ่าตอนนี้เราได้เส้น ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไป วาดเหมือนเดิมนะครับ วงกลมปึ๊บไม่เอาเส้นด้านใน ขยับมาเล็กๆหน่อยอ่ะปึ๊บนะครับ จากนั้นก็ edit point แปะเข้าไป เพิ่ม point นะครับ add point เข้าไป ฟืบ ทำการดัดให้เหมือน อ่า อ่าต่อไปเหลืออีกอันนึงนะครับ ก็วาดวงกลมขึ้นมาอีกอันหนึ่งอ่าอันเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับปึ๊บมา คลิกขวา edit point อันนี้ดูความโค้งมันน่าจะนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเพิ่ม point เข้าไป สังเกตดูดีๆนะครับเส้นนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะเพิ่ม อันสุดท้ายนะครับ คลิกขวา edit point ปึ๊บ สร้างขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ add point เข้าไป ปึ๊บ อ้าวล่ะ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ สิ่งที่เราวาดเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเติมสีเข้าไปนะครับ อันนี้เราเรียง layer ขึ้นมาอ่าเราเรียกว่า <laughs> layer ฮะเหมือน erase นะครับ แต่ใน PowerPoint เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผมก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะคลิกโดนเส้นที่เราวาดอันแรกนะครับ จากนั้นผมจะปิด เส้นไปผมจะเอา ด้านในนะครับผมก็ใช้คำสั่งถังสี Dropper นะครับ อ่ะต่อไปเอาอีกทีหนึ่ง เราลากตัวอย่างขึ้นมาก่อน ผมก็ ใช้คำสั่งตัวนี้ อ่า เติม เติมสีด้านในนะครับไม่เอาเส้นใช้ถังสีดูดสี ปึ๊บอ่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เอาเส้นนะครับ ใช้สีดูดสีขึ้นมาปึ๊บอ่า ทำไปเรื่อยๆนะครับ เอาสีด้านในไม่เอาเส้น ใช้ถังสีดูดสี ปึ๊บ ด้านใน ด้านในไม่เอาเส้นเดิม อืม อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะได้ สิ่งที่เราวาดมาแล้วนะครับ จัดวางให้มันอยู่ใน เส้น ในชิ้นงานที่เราต้องการนะครับ อ่า จากนั้นผมจะ ทำบ้านๆเลยนะครับผมจะ ตัดขอบ อ่าตอนนี้เราไม่เอาขอบปึ๊บ นี่ อันนี้คือแบบง่ายๆเลยนะครับ ปึ๊บ เรากรุ๊ปชิ้นงานเราก่อนก็ได้นะครับ กรุ๊ป ผมจะทำให้มันอยู่ในนี้นะครับผมก็ ลากสี่เหลี่ยมขึ้นมา อ่า ไม่เอาเส้น ก็ทำการดูดสีตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมก็ทำการกรุ๊ปซะไอ้ตัวนี้ อ่าเราก็ลากชิ้นงานเรามาใส่ต่อ ปึ๊บอ่านี่คือตัวอย่างนะครับผมเอามาไว้ด้านบน นี่คือตัวอย่างนี่ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ungroup ก่อน ปึ๊บมาจากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง shadow นะครับ ผมก็จะเอาให้เงามันมาทางนี้นะครับทางนี้นะครับผมคลิกปึ๊บอ่า เพิ่มไซส์เข้าไป มีมิติขึ้นปึ๊บอ่า จากนั้นเบลอทำเบลอเสร็จสักหน่อย ปึ๊บ โอเค กรุ๊ปก่อน ปึ๊บ ผมคิดว่าลายมันน่าจะไม่เหมือนนะครับ ผมก็ลองย่อดู อ่า หายไป กระจึกหนึ่ง อืม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมจะ ขยายด้านล่างให้มันปิดมิดซะนะครับ แน่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือเราวาดใน PowerPoint นะครับ เป็นไงครับ ลองพรีวิวดูนะครับ ปั๊บ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ใครมีคำถามนะครับ สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจในการ สอน กราฟิก โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ สำหรับวันนี้ ลุงตั้ม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ